ช่วงหน้านะคะ ติดตามชมเคล็ดลับการถ่ายภาพหนูน้อยอย่างมืออาชีพกับโปรวีรพงศ์กับช่วง Cannon Candid Focus ค่ะ
ช่วง Cannon Candid Focus สนับสนุนโดยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อี โอ เอส หกสิบ ดี มุมมองใหม่กับหน้าจอปรับได้ ห้าร้อยสี่สิบ องศา สู่ความสร้างสรรค์ที่เหนือกว่า อี โอ เอส กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งในเอเชีย จาก Cannon จะถ่ายภาพให้ชัดจุด Focus ช่วยได้นะคะ แต่เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะว่าจุด Focus ในกล้องเนี่ยทำไมมันมีมากมายหลายจุด แล้วแต่ละจุดมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง เพื่อการถ่ายภาพที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด เรามีคำตอบและเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ
ครับผมสงสัยว่าทำไมจุด Focus ถึงมีหลายจุด แล้วแต่ละจุดมันต่างกันยังไง แล้วมือใหม่อย่างผมอะควรใช้แบบไหนดีครับ
เข้าใจครับว่าหลายคนบางทีอาจจะงงแล้วก็สงสัยว่าทำไมกล้องแต่ละรุ่นเนี่ยหรือแต่ละตัวเนี่ย ไอ้ระบบ Focus เนี่ยจำนวนจุดมันถึงไม่เท่ากันบ้างก็มีน้อยบ้างก็มีมาก เอาให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็คือว่ายิ่งจำนวนจุดมันเยอะเนี่ยมันก็จะทำงานได้ละเอียดมากกว่า เจ้ากล้อง Canon อี โอ เอส หกสิบ ดี ตัวนี้นะครับที่มีจุด Focus เยอะๆเนี่ยมันก็จะสะดวกแล้วก็ช่วยเราในการที่เรา จัดองค์ประกอบภาพเช่นพอเราได้ขนาดภาพที่เราต้องการแล้วในกล้องเนี่ยนะครับในขณะที่เรามองอยู่ใน viewfinder เนี่ยแล้วเราก็ค่อยเลื่อน สเกลก็คือเลื่อนจุด Focus ไปในตำแหน่งหลักที่เราต้องการให้มันชัด กล้องเราก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับมันก็แล้วเราก็กดชัตเตอร์เลยแล้วก็โอเคแต่ทีนี้ว่าถ้าจุดน้อยเนี่ยหรือบางคนใช้จุดกลางจุดเดียวเนี่ยบางที เมื่อเรา composition ภาพแล้วเราจะ Focus เนี่ยเราก็เอาจุด Focus เนี่ยไปจี้อยู่ในตำแหน่งหลักที่เราต้องการ กล้องมันอาจจะเคลื่อนเคลื่อนไหวทีนี้พอเรากลับมาใน compose เดิมเนี่ย compose มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้หรือว่า Focus เนี่ยตำแหน่งมันอาจจะไม่คงที่ก็ได้มันอาจจะเข้าใจยากนิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามือใหม่ อย่างพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็งานหลักก็คือถ่ายภาพเจ้าตัวน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ย แนะนำให้เปิด จุด Focus เนี่ยเป็น auto ไปเลยคือเปิดหมดไปเลยเพราะว่าไอ้กล้อง Canon อี โอ เอส หกสิบ ดี ตัวนี้นะครับ ระบบ Focus เนี่ยเขาฉลาดจริงๆรับรองว่าอยู่ตรงไหนก็ชัดครับ
แค่มีเทคนิคดีๆ แล้วนำไปลองใช้ รับรองค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมีรูปลูกๆที่สวยเหมือนมีมืออาชีพมาถ่ายให้แน่นอน และหากใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพ ก็สามารถส่งอีเมลถึงคุณวีรพงษ์จปารังสีโปรของเราได้ที่ canonfocus at hotmail dot com หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท canon dot co dot th slash eos club นะคะ
ป๊าแค่เรารู้วิธีการและเทคนิคง่ายๆในการถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็ได้ภาพออกมาสวยๆแบบนี้แล้วเนาะ
อ่า
วันนี้จ๋าดูรูปนี้ลูก
วันนี้วันนี้วันนี้ดูรูป ชอบรูปไหนลูก
รูปไหนคะ ชอบรูปนี้
เข้าสู่เดือนสิงหาคมแห่งวันแม่กันแล้ว ลูกๆเตรียมของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณแม่กันหรือยัง ถ้ายัง ลองเล่าไอเดียของขวัญวันแม่สุดชิคมาให้เราฟังกัน ส่งมาได้ที่ mother and care on air at gmail dot com ของขวัญแบบไหนโดนใจคุณแม่สุดๆ ก็รับกันไปเลย เสื้อผ้าน่ารักจาก Little Fairy Collection รออยู่ค่ะ ติดตามได้กับ สิบสอง วิธีสร้างสุขให้ลูก ความรู้แรกเมื่อได้เป็นแม่ รู้ไว้ก่อนหนูชัก และฤดูฝนระวังโรคหูชั้นกลางอักเสบ ในนิตยสาร Mother and Care สิงหาคมนี้ค่ะ พบครอบครัวแบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก ชวนลูกเที่ยวตลาดสามยุค หูฟังพาหูพัง และจัดเงินอย่างไรไม่ให้สะดุดใน Family Free Max ปกนิโคเทริโอ